ไม่รู้ช่างเถอะอันนี้เราจะมายกน้ำหนักครับเราจะมาเล่นกล้ามเสริมกล้ามกันนะครับ นี่มีการโอ้โหโคตรแข็งแกร่งอะขี้กลางปะทะสเต็ง โอเคครับ ท้าผมหรอท้าผมหรอ อุ้ยเข้าไปเยอะอยู่ มาเลยท้าผมหรอ ท้าผมหรออืออืออือ อืออย่าอืออย่าอือเฮ้ยเลือดแดงละ เอา เอา กระเด็นเลย สีฟ้าว่า ก็อยู่แล้วก็มีดวงในการเปิดใน Pet Simulator นะก็สูงค่อนข้างสูงนะคุณผู้ชม ผมแบบได้ตัวยักษ์ทุกตัวครับ นะเห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วเฟสมันอยู่ไหนวะเฮ้ย อย่ารังแกคนมีทางสู้
Baba Booey.
เอายังไม่ตาย ตายเอ้ยเดี๋ยว กู โอ้ยเดี๋ยว กูจะสเต็ปหลบมาดิ ทาง เดี๋ยวเฮ้ยหมัดเขียว กูหลบกูหลบกูหลบ ไอ้หมัดเขียวมันแค้นอ่ะไอ้หมัดเขียวเอ้ย
เอา
อย่ามานะเฮ้ยหมัดเขียว มึงตามมากูเถอะแม่ไม่ดี ไอ้หมัดเขียว
มึงอยากตาย
มันดูมันวิ่งดิ เหมือนคนสู้กับบอสมาดิไอ้หมัดเขียวไอ้หมัดเขียว ไอ้หมัดเขียวกูเดินหลบได้กูกระโดดหลบได้ กูกระโดด หลบได้เอ้าไอ้หมัดเขียวอย่านะ ไอ้หมัดเขียวเดี๋ยว กูทำอะไรมึงกูทำอะไรมึงกูทำจริงเอ้ย ไอ้หมัดฟ้าตอนเนี้ยไอ้หมัดฟ้า เออไอ้หมัดเขียวหรือเปล่า โอ้ย เขาลุกว่ะ ไอ้หมัดเขียว